คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang podcast เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ วันนี้ผมก็มาจะมาแนะนำวิธีการเรียนรู้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งผม เอ่อ เชื่อว่ามันเป็นวิธีที่ ดีแล้วก็ เรียนรู้ได้อย่าง เรียกว่ายั่งยืนมากกว่าวิธีอื่นๆเลยนะครับ ก็คือการเรียนรู้ด้วยการลงมือทำครับ ลองนึกถึงสมัยเด็กๆนะฮะ ตอนที่เรา เริ่มต้นขี่จักรยานนะครับ เราทำยังไงเราถึงจะขี่จักรยานเป็นครับ ลองนึกย้อนไปดูนะครับ คุณเทคคอร์สการ ขี่จักรยานหรือเปล่า คุณเรียนทฤษฎีในหนังสือหรือเปล่านะฮะ ว่าจะต้องนั่งแบบนี้ เอียงตัวแบบนี้ วางขาแบบนี้ ตั้งองศาแบบนั้น คุณเป็นด้วยวิธีนี้หรือเปล่า หรือคุณเป็นด้วยวิธีคุณกระโดดขึ้นไปบนจักรยานแล้วลองฝึกปั่น โดยสัมผัสจากประสบการณ์จริงครับ คุณเคยล้มแล้วคุณก็ลุกขึ้นมา แล้วคุณก็เรียนรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะไม่ล้มอีกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการขี่จักรยานเนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่ชัดเจนมากนะฮะ ว่าจริงๆแล้วการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิผลเนี่ย ไม่ใช่เกิดจากการเรียนรู้ผ่านทฤษฎี แต่เป็นการเรียนรู้ผ่านการทดลองทำจริงๆครับ เพราะว่าประสบการณ์เนี่ยจะช่วยสอนเราถึง สิ่งที่เราจะต้องเจอจริงๆ และเราก็สามารถเรียนรู้และปรับตัวเองให้ ให้เข้ากับสิ่งที่มันจะเจอนะครับ การอ่านหนังสือการเรียนรู้ทฤษฎีความรู้ต่างๆเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ว่าถ้าเราฝึกฝนด้วยการอ่านอย่างเดียว แต่เราไม่ลงมือทำเลยเนี่ย ผมคิดว่า เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ครับ เราอาจจะตอบข้อสอบถูกนะครับ ถ้าการเรียนรู้ บนหนังสือนั้นมีข้อสอบให้ทำ คุณอาจจะได้เกรด A เกรด สี่ นะ แต่มันไม่การันตี สิ่งที่คุณจะทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จเลย ถ้าคุณไม่ลองทำจริงๆนะครับ การเรียนรู้แบบนี้เขาเรียกว่า transformative learning นะฮะ เรียนเพื่อ transform เรียนเพื่อเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแล้วไม่ไปเป็นเหมือนเดิมอีก นะครับ ปั่นจักรยาน ขึ้นไปทดลองปั่นจริงๆนะครับ นี่คือ transformative learning เรียนแล้วปั่นเป็นแล้วเราจะ ไม่กลับไปปั่นไม่เป็นอีกครับ เราจะปั่นเป็น ถึงแม้ว่าคุณจะหายไปอีก สิบ ปี สิบ ปีไม่ได้ปั่นจักรยานเลย แล้วคุณมาจับจักรยานใหม่ คุณก็ยังปั่นได้อยู่ นี่คือผลลัพธ์จากการเรียนแบบ transformative learning นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะฮะ ก็คือการที่ผมทำพอดแคสต์นี่แหละ เออ เริ่มต้นนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากที่ ผมกำลังหาวิธีการสื่อสารภายในองค์กร รูปแบบใดๆก็ตามที่เป็นที่นิยมหรือว่ามีเขามีอยู่นะฮะ ซึ่งพอดแคสต์มันก็เป็นวิธีการสื่อสารแบบหนึ่ง ทีนี้เนี่ย ผมก็ศึกษาด้วยการไปนั่งดูใน YouTube บ้าง ไปดูใน Google บ้างว่าพอดแคสต์คืออะไรทำงานยังไงใช้ยังไงนะครับ ถามว่าอ่านแล้วเข้าใจไหมดู YouTube แล้วเข้าใจไหมก็เข้าใจนะครับ แต่ก็ยังก็ยังทำไม่ถูกอยู่ดีว่า แล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหน นะ เรารู้แหละว่าพอดแคสต์คืออะไร ต้องทำยังไงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็แค่ตอบได้ครับ แต่ว่าผมจะทำพอดแคสต์ได้หรือเปล่าเนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากการเรียนรู้จากการลงมือทำนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทำพอดแคสต์จริงๆเลยว่า โอเค แล้วพอดแคสต์มันทำยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โดยลองทำเป็นพอดแคสต์ของตัวเอง และสุดท้ายนะครับ เอาตรงนะ ผมก็ไม่ได้ใช้กับที่บริษัท พอพอลองทำแล้วเนี่ยก็พบว่ามันอาจจะไม่ถูก อ่า เขาเรียกว่าอะไร ถูกนิสัยของคนในที่ทำงานนะครับ คือช่องทางนี้อาจจะไม่เหมาะ แต่กลับพบว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เออ มันก็ดีนะ และเป็นประโยชน์ แล้วมันก็รู้สึกถนัด รู้สึกตรงกับ นิสัยของเรานะครับ จนกลายเป็นพอดแคสต์ episode นี้ ซึ่งถ้าจะนับจริงๆเนี่ย นี่คือพอดแคสต์ตอนที่ แปดสิบสอง ของผมแล้วนะครับ จากวันนั้นที่แค่เริ่มลองทำนะครับ และระหว่างทางมันก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ ผมก็มีการปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นนะฮะ การใส่เพลง การตัดต่อ การอะไรต่างๆนะครับ นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลย แล้วผมก็เจอมากับตัวเลยว่า การเรียนรู้แบบลงมือทำ การฝึกฝนผ่านประสบการณ์ คือวิธีที่ดีที่สุด และจะทำให้การเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ย ยั่งยืนกว่าวิธีอื่นๆครับ ก็อยากจะเอามาฝากแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเอง อ่านหนังสือดีครับ แต่อ่านจบแล้วต้องลองเอาไปใช้ครับ เราจะได้รู้ว่ามันเกิดประโยชน์จริงๆอย่างไร นี่ก็คือเนื้อหาสาระของ ajeerang podcast ใน episode นี้นะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการพัฒนาตัวเองครับ แล้วพบกันในพบกันใหม่ใน episode หน้า เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ สวัสดีครับ